บิ๊กแดง คัมแบ็ก
อืม
ยังจำบิ๊กแดงได้ไหมครับ พลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์
ค่ะ
อดีตผบ.ทบ.อดีตรองราชเลขาธิการ ในเวลาต่อมา บิ๊กแดง ก็กราบบังคมทูล ขอลาออก
ค่ะ
เรื่องของเรื่อง ป่วยหลายโรคด้วยกัน
ค่ะ
ว่ากันที่จริงนะบิ๊กแดงเนี่ย จะมีความ มีวิบากกรรมอยู่อย่างหนึ่ง จะเป็นโรคกรรมพันธุ์หรือเปล่า
อืม
คุณพ่อคุณแม่ เป็นมะเร็งแล้วก็ตายด้วยโรคมะเร็ง บิ๊กแดงเองก็จะ เป็นมะเร็งเหมือนกันเป็นมะเร็งที่โพรงไซนัสคือโพรงจมูก
ค่ะ โพรงจมูก
ไปผ่าตัดมา2 ครั้งแล้วล่ะ
ค่ะ
2 ครั้งนะครั้งที่2ผ่าตัดที่สหรัฐอเมริกา
อืม
ขณะเดียวกันก็จะมีปัญหา หลอดเลือดหัวใจ ที่สมองก็มีปัญหาหลอดเลือดหรืออย่างไรผมไม่แน่ใจแต่ที่ชัดๆเลยคือหลอดเลือดหัวใจ
ค่ะ
ก็ที่ต้องกราบบังคมทูล ลาออกก็เพราะว่าถวายงานไม่ไหวโดยสภาพร่างกายและจังหวะนั้นจะต้องไปผ่าตัดไซนัสที่ผ่าตัดมะเร็งที่โพรงไซนัส
โพรงจมูก
อีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ปาฏิหาริย์มีจริง หลังการผ่าตัดครั้งที่2นะครับปรากฏว่าสภาพของบิ๊กแดงกลับมา เกือบจะ 100% นะ สามารถที่จะปรากฏตัวต่อสังคมอีกครั้ง อาจกล่าวได้ว่าเป็นครั้งแรก หลังจากไปผ่าตัดครั้งที่2นะครับ เมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์น่าจะจำไม่ผิดนะ
26 กุมภาถูกต้องค่ะ
26 กุมภา
ค่ะ
พันธ์บิ๊กแดงไปปรากฏตัวในงานสัมมนา
พัฒนาขีดความสามารถหน่วยรบยานเกราะของกองทัพบกค่ะกับ 11 ประเทศในอินโดแปซิฟิกค่ะ
กองทัพบก 11 ประเทศ 11 ประเทศในอินโดแปซิฟิกเนี่ยเขา เกาะกลุ่มกันโดยมี กองทัพบกสหรัฐนี่เป็นแกนประสานแกนกลาง 11 ประเทศในอินโดแปซิฟิกประกอบด้วยประเทศอะไรก็ช่างมันเถอะครับ
ค่ะ
เขามีการจัดสัมมนาพัฒนาขีดความสามารถหน่วยรบยานเกราะของกองทัพบกแต่ละประเทศแต่เขาจะเวียนเป็นเจ้าภาพนะเจ้าภาพหลักก็คือกองทัพบกสหรัฐ
สหรัฐใช่ไหม ค่ะ
เจ้าภาพร่วมมันแล้วแต่จะเวียนไปที่ประเทศไหน
ค่ะ
ปีนี้เขาจัดเป็นครั้งที่ 3 ครั้งที่3เจ้าภาพเวียนมาที่ประเทศไทยดังนั้นกองทัพบกประเทศไทยจึงเป็นเจ้าภาพร่วมกับกองทัพบกสหรัฐ
ค่ะ อืม ค่ะ
ปรากฏว่าบิ๊กแดงไปปรากฏตัวในงานสัมมนาพัฒนาหน่วยรบยานเกราะ เป็นครั้งแรกนะที่ปรากฏตัวต่อสายตาสาธารณะในบัดดลก็เกิดเสียงอื้ออึงขึ้นมาทันที
แล้วก็มีภาพปรากฏด้วย อาจจะระยะไกลสักนิดนึงใช่ไหมภาพนี้
ภาพบนจอก็คือภาพในห้องสัมมนาที่โรงแรม
ค่ะ โรงแรมเรอเมริเดียนสุวรรณภูมิค่ะ
โอเค ทีนี้ไม่ชัดใช่ไหมครับก็นั่งอยู่แถวๆหน้า
มันไกลอ่ะ
ขยายภาพเข้าไปสักนิดสิครับขยายภาพเข้าไป
ดูใกล้เข้ามาหน่อย
นะเห็นไหม
ถ้าใกล้ขึ้นเห็นละเขาโครงหน้าใช่เลย
เห็นไหม เห็นไหมที่ใส่สูทที่ใส่สูท
ใช่ค่ะ
ที่ใส่สูทที่ใส่สูทนั่นแหละบิ๊กแดงพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์ สภาพของบิ๊กแดงว่ากันว่าก็กลับมาได้สัก 75% นะ
ใช่ค่ะ
ถ้าจะให้เปรียบต้องเปรียบกับชูวิทย์
เป็นไงคะ
คือ บิ๊กแดง and the gang เนี่ยแก๊งของบิ๊กแดง ที่อัดซิก้าแล้วก็กระดก เหล้ามอลต์
ซิงเกิลมอล
กระดกบรันดี นะครับก็จะมีใครก็จะมีบิ๊กแดงก็จะมีชูวิทย์
ค่ะ
ก็จะมีบิ๊กแป๊ะก็จะมีผบ.ปั๊ดดังนี้เป็นต้นนะครับ ชูวิทย์เนี่ย ก็มะเร็งระยะสุดท้ายยืนยันได้เลยระยะสุดท้ายแต่แกก็สามารถกลับมาได้อย่างน้อยก็ในระดับหนึ่งเมื่อเร็วๆนี้เราได้เห็นสภาพสัก 75% ใช่ไหม
ใช่ค่ะพยายามที่จะกลับมาเหมือนเดิม
ที่ไปร่วมงานแต่ง ของดร.แดกอะ
คุณธนกรค่ะ
เช็คเช่นเดียวกันเมื่อวันที่26นะ ที่เลอเมริเดียนสุวรรณภูมิ
ค่ะ
สภาพที่เห็นบนจอเนี่ยแกก็กลับมาได้สัก 75% นะ
นั่งอยู่ในห้องประชุม ในสภาพนี้แหละ
ทำไม การ คัมแบ็ก ของบิ๊กแดงกลับสู่สายตาสังคมอีกครั้งหนึ่ง ทำไมจึงต้องอึกทึกครึกโครมอย่าลืมนะ บิ๊กแดงเป็นพี่ love และผู้มีพระคุณของบิ๊กปูผบ.ทบ.คนปัจจุบัน
ค่ะ
อย่าลืมนะครับว่า บิ๊กแดง ยังเป็นน้อง love ของลุงตู่
อันนั้นรับรู้รับทราบกันพอสมควรนะ
อย่าลืมนะครับว่าบิ๊กแดงจะอย่างไรก็ยังเป็น connector ในข้อต่อทางการเมืองที่สำคัญสำคัญ เพราะความเป็น connector ในบางจังหวะสามารถเล่นบท conductor ได้ด้วย
ค่ะ
หลายคนก็จำได้
ถูกต้องพอ คัมแบ็ก กลับมาทุกคนก็อยากจะพูดถึง
โอเคแต่คราวนี้ทำไม
ค่ะ
เมื่อจะปรากฏตัวต่อสังคมอีกครั้งทำไมจึงเลือกปรากฏตัวในงาน สัมมนาหน่วยรบยานเกราะ ก็เพราะว่า
มี story ใช่ไหมคะ
มี story ก็เพราะว่าบิ๊กแดงเป็นคนก่อตั้งกองพลสไตเกอร์
อ๋อผู้ริเริ่มผู้ก่อตั้ง
เป็นผู้ก่อตั้งกองพลสไตเกอร์
ค่ะ
ดังนั้นเมื่อสไตเกอร์ จัดสัมมนาเพื่อพัฒนาขีดความสามารถ หน่วยรบยานเกราะที่ใช้ ยานเกราะสไตเกอร์เป็นกำลังหลัก ด้วยความผูกพันทางจิตใจอย่างไรก็ต้องมา
ต้องมาร่วมดูนะคะผลงาน
โอเคจบเอากันแค่นี้พอ
รับทราบกันตามนี้เป็น
เอากันแค่นี้พอ
ความเคลื่อนไหวของบิ๊กแดงที่เราได้เห็นกัน
เอากันแค่นี้พอ